ทีเด็ดฟุตบอลกับโก๋บิ๊ก เน้นชัดจัดเต็มคู่เด็ดประจำวัน
วิเคราะห์บอลกับทัศนะบอลเต็งโก๋บิ๊กวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มีโปรแกรมฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกและสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกเริ่มกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกริโออาพบกับมาริติโมเวลาตีสามสิบห้านาทีสำหรับทัศนะในเกมนี้เจ้าบ้านริโออาผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันเพราะเกมในลีกเกมหลังสุดเป็นการชนะสี่และแพ้สองเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างมาริติโมผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมในลีกเกมหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หกเกมด้วยกันเกมนี้มาริติโมเองจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่มองว่าก็ดูไม่ง่ายแน่นอนเพราะเกมถ้าเทียบดูจากฟอร์มและภาพรวมในเกมลีกช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างริโอฮาฟที่ทำผลงานได้ดูเด็ดเด่นกว่าทางด้านทีมรองบ๊วยของลีกที่อาการยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามตรงอยู่เยอะทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านริโออาฟจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนและมีความเป็นไปได้สูงเกมนี้เห็นคราวคนละเชียร์ริโออาฟเหมาะสมกว่าและเรทราคาเปิดริโออาฟต่อครึ่งลูกยิงโชว์แฟนบอลในบ้านชัวร์และผลสกอร์ที่คาดริโออาฟเอาชนะมาริติโมสองประตูต่อศูนย์โก๋บิ๊กฟันธงครับผมไปต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะครับสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกรอสเคาน์ตี้พบกับกลาสโกว์เรนเจอร์เวลาตีสองสามสิบนาทีสำหรับบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้านอย่างรอสเคาน์ตี้ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูคาดหวังอะไรได้ยากมากเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หกเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีตามทรงของทีมรองจ่าฝูงอยู่แล้วเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดเป็นการชนะเจ็ดเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมด้วยกันและเกมนี้กลาสโกว์เรนเจอร์เองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่มองว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรนักเพราะเกมนี้ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มและภาพรวมในเกมลีกช่วงหลังกันดูมองว่ารองจ่าฝูงลีกอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์พวกเขาดูทรงดีกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่ตามทรงของทีมโซนท้ายตารางอยู่เยอะทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์จะบุกมาและน่าจะลุ้นเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ที่คาดไม่ได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงเกมนี้เห็นคราวควรเลือกเชียร์กลาสโกว์เรนเจอร์เหมาะสมกว่าและเรทราคาเปิดกลาสโกว์เรนเจอร์ต่อลูกครึ่งเลือกเชียร์เรนเจอร์ยิงขาดนอกบ้านครับและผลสกอร์ที่คาดกลาสโกว์เรนเจอร์บุกชนะรอสเคาน์ตี้สามประตูต่อศูนย์โก๋บิ๊กฟันธงครับผม
และถ้าหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ทีเด็ดบอลเต็งของโก๋บิ๊กก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ